1,900 ป้ายแพนด้า3,400เบอร์นี้จะเป็นเบอร์กลางๆ
นะคะ
แต่ว่าวันนี้โปรโมชั่น นะคะเหลือ 2,990 บาทพี่สาว นะคะ ปันไดล่ะ yellow นะ
แต่ก็มีงาน เกิด
yellow LW20 โอ้ยมาเลย
ตอนนี้เหลือแค่60 ลูกนะพลอย
มีอยู่ 60 ลูกค่ะ เนี่ยเบอร์เดียวกันกับที่ลงไปเลยหน้าเพจ เบอร์นี้เลยพี่สาว2990บ้านไหน F ไม่ทันรีวิวเมื่อวานอันนี้ลูกหนูเปิดเมื่อวานเดี๋ยววันนี้มาดูอีกแม่
ตอนนี้หลังบ้านแบบว่าทยอยออกเรื่อยๆเลยแอดพลอยจ๋า
อุ้ยสวยอ่ะอ่ะให้ดูฝั่งนี้แล้วนะแม่ดูชั้นผ้าฝั่งนี้นะมอสหมุนไงพี่มา มอสหมุนมา เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูรอบก้อนเลยชั้นผ้า นะคะ นี่
หมุนแบบไวมาก
งานไวโอ้แม่ดูเห็นนะ207ครับ มาเขาเอาอะไรมาให้207เนาะลูกค้าคาร์ดิแกนไหมพรมจ้ะนะคะคาร์ดิแกนไหมพรม นะคะเนี่ยตีฟูให้ฟรีนะ ลูกค้า คาร์ดิแกนไหมพรมนะคะโปรดมองข้ามหน้าแม่ค้าในวันนี้นะแม่วันนี้คือซกมากวันนี้วิ่งกันตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่า
แม่ค้ายังไม่ได้หยุดเลย
บอได้หยุดพักดีๆเลยลูกค้าวันนี้โปรส่งฟรีวันสุดท้ายนะคะมาเอาหน้าร้านก็ดีสั่งออนไลน์ก็ดีนะพี่นะคะวันนี้โปรแบบสนั่นหวั่นไหว <laughs> ไม่มีเวลาได้แต่งหน้าแต่งตัวดีๆเลยพี่อ่ะแม่จ๋า คละทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลาย นะคะ
ลุ้นได้เลยเนาะแอดพลูอย
ถ ก แต่มันเป็นเบอร์ที่ออกผ้าหนานะแม่กึ่งหนาน่ะหนูก็ไม่รู้ว่าลูกค้าไปเอากึ่งหนามาจากไหนวะ
ใช่
นะมันออกไม่ออกเป็นผ้าล่องบางๆนะคะพี่นะคะรุ่นนี้จะไม่ออกผ้าล่องบางๆนะจะออกเป็นสไตล์นี้หมดเลย เห็นไหมออกเป็นเนื้อประมาณนี้ทั้งหมดเลยลูกค้า40 กิโลโหสวยมาก พี่ค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวย
นี่อาร์ม สวยมาก 2,990 หนูตีฟูให้ฟรีถ้าใครไม่รออยากได้แล้วไลฟ์ขายเลยอยากเอาไปทำเองเลยเดี๋ยวขายเลย ก็ F ได้ 2,990 หนูส่งฟรีให้
สีที่หอยเอา
นะคะ เดี๋ยวหนูส่งฟรีให้ลูกค้า มีใครอยากได้ก้อนรีวิวเดี๋ยวขึ้นรหัสให้ นาทีนี้หนูเหลืออยู่60ก้อน แต่ส่งฟรีวันนี้วันสุดท้ายเรามีเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะพี่ นะคะหลังจากนี้จะได้เป็นแค่โปรตีฟูอย่างเดียวพี่รับสเวตเตอร์ค่ะรหัสอะไรพี่จิรวรรณสเวตเตอร์หญิงเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะลูก 3,900 ใช่ไหม
เดี๋ยวพิมพ์ให้นะคะ
สเวตเตอร์ hood หรอ
นะคะสเวตเตอร์ hood 3,900 เมื่อตะกี้ใช่ไหมจ๊ะพี่
อุ้ย
พี่พิมพ์สอเสือ 03ให้หนูได้เลย
น่ารัก ดูสิ
อุ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
รหัส CF มาแล้วจ้ารีวิวม79ใหม่ม80จ้า
มาแล้ว แม่จ๋าใครจะเอาคาร์ดิแกนเนี่ยมันมีสีพื้นด้วยนะมันมีแบบสีพื้นด้วยนะพี่สีพื้นก็ไปสไตล์เหมือนมินิมอลมินิมอลเลยพี่พิมพ์คาร์ดิแกนลูกรีวิวมอม้า79ค่ะถ้าใครจะเอาลูกใหม่มอม้า80นะคะพี่สาว 2,990 บาทจากปกติ 3,600 นะ
อุ้ยถักเส้นใหญ่สีแดง
ลงราคาให้เผื่อแบบใครอยากลองขายคาร์ดิแกนอยากได้งานคาร์ดิแกนป้าย KWE ค่ะพี่ใช่ถูกต้องเลยนะคะตัวสอเสือ03ป้าย KWE นะของฮูดหญิงนะพี่ นะคะเนี่ยสวย ไม่ได้ออก
มีสีสดมาก
ลวดลายล้วนนะน้องพลอยต้องแจ้งก่อนนะคะแต่ว่าพี่สาวสามารถลุ้นลาย
ได้
เบอร์เนี้ยต่างกับแพนด้ายังไงแพนด้าจะเน้นไปทางสีอ่อนๆสีหวานๆมีความลูกคุณหนูแต่ถ้า
อันนี้แยกไปพอให้ลุ้น
อันเนี้ยมันจะสีสดมากมันจะเน้นสีสดพี่เห็นไหมเขียวม่วงเหลืองแดงแล้วก็เน้นไปทางลวดลายเยอะขึ้นนะคะลูกค้าจ๋า นะ จะเป็นเบอร์ที่อยู่ตรงกลางอ่ะก้ำกึ่ง ถ้าอย่างบูราคาเขาจะโดดไปเลยอยู่ 3,900 อันนั้นเขาจะลายจ๋าๆเลยนะคะลูกค้าไซส์ใหญ่ๆแต่ถ้า yellow เขายังมีความติดแบบทรงผู้หญิงมากขึ้นนะคะมีความแบบว่า ติดสีพื้นสีอะไรก็ยังเนี่ยสวย
สวยนะ
อุ้ยสวยใหม่มากพี่ประมาณกี่ตัวเคยนับกันได้อยู่ประมาณ57ตัว นะคะเนื่องจากไม่ติดตัวบางเลยนะแล้วก็ไซส์ เล็กใหญ่ปนนะคะพี่อุ้ย
อุ้ย อดีต
ยังไงล่ะยังไง เนี่ยพี่สาว หัวห่างกลางผ้าครบแต่สวยแน่นอนเปิดมา50กว่าตัวพี่จ๋าตำหนิอย่างเดียวที่พี่จะเจอคือกระดุมแตก นะมันมีโอกาสเจอกระดุมแตกเนี่ยถ้าบางตัวมันเป็นกระดุมใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะแม่อัดก้อนมาแน่ๆบางทีมันจะชอบแตกนะคะแต่ขายดีนะวันนี้ด้วยความตีฟูฟรีด้วยส่งฟรีด้วย LW20 ป้าย yellow วันนี้ออกแบบโนหนึ่งเลยคาร์ดิแกน
นี
นะคะ
่
วันนี้ออกแบบโนหนึ่งเลยป้ายนี้ใครจะเอาพิมพ์สอเสือไอมอม้า80ก้อนใหม่นะคะลูกค้า มันติดแบบชิปหน้าด้วยนะแต่ไม่ค่อยเยอะ เบอร์นี้ก็ยังเป็นกระดุมเป็นส่วนใหญ่ค่ะน่ารักจังเลย วินเทจ
นี่ไซส์ใหญ่
วินเทจวินเทจ หาหัวก่อน นี่นะ ใครจะเอาแม่มาเลยสเวตเตอร์ชายหน่อย ของหนูมันจะมีแต่รุ่นชายหญิงพี่ปู พรมขอบไม่มีเลยจ้ะพี่ไม่มีของเลย
นี่น่ารัก
นี่นะนี่นะนี่นะ นี่ ผ้าใหม่ลูกค้า ใหม่ดีมากเลยนี่นะประมาณนี้คาร์ดิแกน LW20 ใครอยากดูเยลบูใครอยากดูแพนด้าเทียบด้วยทักแชทหลังบ้านได้เลยนะคะ ทักแชทหลังบ้านได้เลยแต่ว่าเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ที่ถูกที่สุดแล้ว นะแม่นะเบอร์นี้เบอร์ถูกที่สุดแล้ว40 โลค่ะ
นี่น่ารักจัง แต่งคอมาด้วย
น่ารักค่ะ คาวาอี้
น่ารักน่ารัก